สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็มาตกปลาเช่นเดิมเช่นเคยครับ มื่อนี้ระดับน้ำขึ้นนะครับน้ำไหลพอดีพองามเลยครับ ก็จะล่องเรียนเบื้องนะครับ มื่อนี้มาสองลำเรือครับเซียนถาครับเซียนเนง เซียนเหลืองครับ ครับเอามาชมผลงานกันครับ ว่าเฮาจะพ่อมีผลงานบ่นะครับเมื่อนี้ น้ำพอดีครับไม้สวยๆครับพี่น้อง ไม้งามๆครับ บรรยากาศยามแลงครับ ใส่เวลาครับเรือก็ประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับ ขึ้นไปหาไม้นะครับ เอารอชมผลงานครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ขับเรือมาประมาณชั่วโมงหนึงแล้วนะครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินครับ นอนมาน้ำเรือเลยครับ เอา ใกล้จะถึงไม้แล้วนะครับพี่น้อง รอชมผลงานครับ จอดไม้แรกครับพี่น้อง ชมกันว่าจะมีตัวป่ะครับ ชมกันครับมาชมกันครับ ครับพี่น้อง มาแล้วครับนี่โอ้เซียนถาก็เอาเหรอครับ
ปลาน้อยครับปลาน้อย
เซียนถาก็เอาขึ้นนะครับด้านหลังนะครับเซียนถาก็เอาขึ้น ตัวใหญ่ไหมครับเซียนถา
ไม่ครับปลาเล็กครับ
นี่ครับพี่น้อง สุดยอดนี่ครับของเซียนถา กินพร้อมกันครับ นี่ เอาโอเคครับ ติดตามเรื่อยๆครับติดตามเรื่อยๆ นอนเบรกนอนค่ายเบรกออกอีกค่ายเบรกออกอีก ค่ายเบรกออกอีก นี่ ตัดขึ้นมา
ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ มาเลยครับ
มาแล้วครับน้าถาดูปลาน้าถาครับ
มาเลยครับ
ดูปลาน้าถาครับ ทำหางมันเลยครับ
เดี๋ยวครับ เลี่ยงกันครับ มาแล้วครับ
เรียบร้อยนี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ใสงามๆ
สวยๆครับ
โอ้ย
ยอดครับ
เอาเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้น้าถาโชว์ปลาหน่อยนะครับ อืมสุดยอดเลยครับ
สุดยอดครับ ยอดเหยื่อครับธรรมนูญซาวนะครับ
ปลารุดบ่วะ ยังอยู่ปลายังอยู่ มา ปลายังอยู่ปลา
ไหลเรือเลย
หืม
ไหลเรือหนีมันผมยังไงเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนี่ ยังวะ
ยัง
นี่เอาตัวนี้ขึ้นก่อน
ติดนะครับ งัดไม่ขึ้นเลยครับ ปลารุดหรือเปล่าเนาะ อู้เหลือเหลือเหลืออยู่ครับ เหลืออยู่ครับมาแล้วครับออกแล้วออกแล้ว
เอา
ออกแล้ว ออกแล้วครับอู้
มาครับ นี่ครับ
มาแล้วครับ อู้ สุดยอดเลยครับ
นี่ครับมาแล้วครับ เอามันก็เป็นเครื่องเดียวอะ
หืม
มันเป็นเครื่องเดียว ใช่ก็เห็นอยู่
นี่
อย่างนี้ครับ
สุดยอดเลยครับ
นี่ครับ
ใสงามๆครับ
สวยๆครับ
สุดยอดเลยครับ เห็นชัดไหมครับกล้อง
ชัดครับชัด
ชัดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อน โอ้เหนียวมากครับ ริมฝีปาก อืมนี่ มาแล้วครับ เห็นไหมครับนะคะชัดเจนไหม
นี่ครับนี่ชัดเจนครับ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดมากครับ
นี่ครับพี่น้อง
สุดยอดครับ
โอ้โหโอ้โห นี่นะครับ ไซส์งามๆเลยครับ
อืม
นี่ ไซส์สวยๆครับโอ
โลอัพค้รับตัวนี้โลอัพครับ
โอเคครับติดตามต่อไปครับแล้วครับ อืม ตัวสวยๆครับ นี่ครับ ปลากด ตัวงามครับ เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตให้พี่น้องได้ชมคือเก่าแล้วครับ เพราะว่ามันเปิดไฟแล้วปลามันตื่นนะครับ มาอีกแล้วครับ เอาเลือกขึ้นไหน มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ตัวที่สองครับหมายนี้ครับ ตัวที่สองครับ หมายนี้ครับ
โอ้หลุด
โอ้หน้าถาหลุดครับ ตัวที่สองของหมายนี้ครับ พี่น้อง อืม ใส่งามๆครับ ใส่งามๆ
มาตัวแล้วครับ ปั๊บ นี่ครับใส่สวยๆนะครับ เรียนทำไมครับ นี่ครับนะใส่สวยๆครับ ยอดครับ
กำลังจะกินข้าวครับพี่น้อง แต่ดูปลา ลำนี้ครับ โชว์หน่อยนี่แดง เฮ้ยคุณครับ สองโลได้ครับตัวนี้ สองโลได้ครับ
จริงอ่ะ
งานสองโลได้ครับ นี่ครับไซส์สวยๆครับ ไหนดูหน่อยเฮียแดงชมหน่อย นี่ครับ
สุดยอด
พี่น้อง สองโลได้ครับ นี่ โอเคครับ ตอนนี้ก็พักเครื่องนะครับ พี่น้อง ได้เวลากินข้าวแลงครับ เมนูง่ายๆครับต้มมาม่าครับ พักครึ่งก่อน ค่อยว่ากัน อพอไหมเนาะน้ำ ไม่ว่ากัน
พอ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  ใช้นิดเดียว
เอาพักก่อน ข้างหน้าก็ย้อนเวทย้อนเวทไปน้ำครับ
หลายหมูเลย
ต้มมาม่าครับ มาครับกินข้าวแลงน้ำกัน สองตัวติดครับไม้นี้ ตัวเมื่อกี้เพิ่งเอาขึ้นนะครับนี่ นี่ครับเพิ่งเอาขึ้นครับ ตัวเมื่อกี้ครับ ตัวนี้กินมาต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับ พี่น้องครับ สองตัวติดครับ แก้ว หมายนี้เซียนท้าบอกว่าทริปก่อน โดนปลาใหญ่ครับ โอ้ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ ใสงามๆใสงามครับพี่น้อง หมายเซียนท้าว่าทริปก่อนได้ปลาใหญ่นะครับเพิ่นจำได้ ทิ้งลงกินเลยครับ สวยครับ เออเสี้ยนหากระถือครับ
โดนครับ
เสี้ยนหาถือแล้วครับ
โดนเหมือนกันครับ
เบรกออกกี้ๆเลยครับ คุณครับเสี้ยนหาถือแล้วครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
เบรกออกกี้ๆเลยครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
นั่นแหละครับ
นี่ครับ
สองตัวพร้อมกันครับ
ยอดครับ
สองตัวพร้อมกันครับ
หมากเบ็ดหมากเบ็ดปักเลยกู
สองตัวพร้อมกันครับ เอาชมต่อไปครับพี่น้อง
ยอดครับตัวนี้
เสียนถาโดนอีกแล้วครับ
สวยนะครับ ใสสวยนะครับ
โอ้
ใสสวยครับใสสวยครับ
ดูครับดูปลาครับ เสียนถา
ใสสวยนะครับ
ยกเลยครับ นี่
ใสสวยครับ
ใจงามครับใจงาม
สวยงาม
เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆ ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วนะครับพี่น้องกำลังล้างปลาครับ อ้าวล้างปลา ทำความสะอาดครับ ได้หนึ่งตะกร้าครับกับสองตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาตัวใหญ่นี่รุ่นประมาณ สองโลนะครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวให้ชมครับนี่ สวยๆเลยครับ ซ้ำถังนะครับ ยาวกว่าถังโดยซ้ำครับ
คนกับสี่นี้มา
นี่ครับ นะ เดี๋ยวมาสั่งมึงครับ สั่งน้ำหนักตัวใหญ่มึง
โอ้ยเกือบสองโล
โลโลเจ็ดมันบ่
โลหกครับ หนึ่งกิโลหกขีดครับตัวนี้หนึ่งกิโลหกขีด ครับ นี่ครับ โลหกขีด เอาตัวนั้นแหละครับ
โลสาม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ โลห้า
โล
ครับ
ทำกัน
ไล่เลี่ยกันครับปลาไส้เดียวกันนายเป็นคอกเดียวกันครับ รุ่นนี้ครับ ผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานร่วมครับ ซิ่งพ่อบ่ล่ะ
บ่พอหรอก
ลองสร้างมึงก่อน
ปลาเศร้าวัวไอ้นี่
หืม
ปลาเศร้าวัวนี่
เอาช่างดู เอาตีกลับครับเอาออก
โอ้ โอ้
เอาออก
ปรากฏไปสามสิบโลไอ้นี่
เศร้า
เอาตัวใหญ่ออกก็ตีกลับคือเก่า
เอา ตัวใหญ่สองโล
กลับกลับกลับเจ้าตีกลับครับเอาช่างไม่ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องน้ำหนักครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทีมงานธรรมนูญออนทัวร์นะครับช่องธรรมนูญออนทัวร์นะครับ แล้วก็เพจเหยื่อหมักเทพปรากฏนะครับ แล้วก็เหยื่อหมักเทพปรากฏนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตกปลาเฮ็ดหยังไง
ฮะ
ตกปลาเฮ็ดหยัง
อันบ่ได้น้ำหมูมาใส่จูว่าตัวอันตัวนี่ไหนสัน
<laughs>
บ่ได้น้ำหมูเนาะ